ขอสวรรค์เปิดออกบนชีวิตของพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้อง ด้วยพระพรของอับราฮัม ขอไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ ลงมาแตะต้องเจิมพี่น้องเผาผลาญสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตของพี่น้อง ขอพระคุณของพระเจ้า เทลงมาบนชีวิตของพี่น้อง ผู้ที่เจ็บป่วยจงหาย ผู้ที่ประสบการสาปแช่ง จงหลุดพ้นและเต็มไปด้วยพระพร สิ่งดีเกิดขึ้นในชีวิตของพี่น้อง ขอพระเจ้าเจิมพี่น้องให้รับใช้จนเกิดผล และเป็นพระพรแก่นานาชาติ ขอพระเจ้าอวยพรการงานมือของพี่น้อง ขอพระเจ้าใช้ชีวิตของพี่น้องให้นำไฟไปเป็นพระพรแก่คนอื่น ขอพระเจ้าเทน้ำมันแห่งการเจิมลงมาบนชีวิตของพี่น้อง และส่งพี่น้องออกไป เป็นพระพรแก่คนมากมายขอพระคุณของพระเจ้าเต็มล้นในชีวิตของพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง ดีใจที่ได้มาพบกับพี่น้องในคำสอนครั้งนี้อีกนะครับนี่เป็นคำสอนในชุดที่เรียกว่าเสริมสร้างชีวิตในการรับใช้นะครับ ผมมีภาระใจ อยากที่จะเห็นพี่น้องเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าที่เกิดผลและเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าจริงๆในคำสอนตอนนี้นะครับผมอยากจะสอนหลักการที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ตรัสกับผมสิ่งที่สอนในชุดนี้ทุกตอนนั้นพระวิญญาณเป็นผู้ พูดกับผมให้ข้อพระคัมภีร์และ พระเจ้าของเราอยากเห็นลูกของพระองค์นั้นเติบโตเป็นผู้ที่ถวายเกียรติแด่พระองค์และก็เป็นผู้ที่ใช้การได้ เกิดผลจริงๆนะครับ วันนี้ผมอยากจะพูดเรื่องเกี่ยวกับการสื่อสารนะครับ ว่า เรารับใช้พระเจ้านั้นเราจะสื่อสาร ด้วยคำพูดอย่างไร เนื่องจากการรับใช้พระเจ้านั้นเป็นเรื่องของการที่เราต้องสื่อสารกับคนอาจจะสื่อสารกับผู้ที่ยังไม่เชื่อพระเจ้า เราอยากจะเป็นพยานให้เขารู้ว่าพระเจ้ามีจริงหรือว่าเราอาจจะสื่อสารกับ ผู้นำของเราหรือว่าเพื่อนร่วมงานในกลุ่มรับใช้หรือในคริสตจักรก็ตาม ในการที่เราได้พบปะคนนั้น แน่นอนบางทีก็อาจจะมีการเข้าใจผิดกันหรือมีการไปเหยียบหัวแม่โป้งกันทำให้เกิดความรู้สึกไม่สบายใจหรืออาจจะรู้สึก ขมขื่นใจหรือว่ามีการ ปะทะกันอะไรอย่างนี้นะครับในด้านความคิดในด้านเกี่ยวกับบางทีแม้ถึงถึงเรื่องศาสนศาสตร์ด้วยนะครับ ผมอยากจะอ่านข้อพระคัมภีร์ให้ฟังว่า พระเจ้าของเราสอนเราในการรับใช้อย่างไรนะครับ ผมอยากจะเริ่มจากอ่านในหนังสือ แมทธิวบทที่สิบแปด ข้อ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ซึ่งสอนเราเรื่องการสื่อสารนะครับหากพี่น้องของท่านคนหนึ่งทำผิดต่อท่าน จงไปหาและชี้แจงความผิดต่อเขาสองต่อสองเท่านั้นถ้าเขาฟังท่านก็จะได้พี่น้องคืนมาแต่ถ้าเขาไม่ฟังท่านจงพาอีกคนหนึ่งหรือสองคนไปด้วยเพื่อให้คำพูดทุกคำได้รับการยืนยันด้วยปากของสองสามคน เพื่อทุกคำจะเป็นหลักฐานได้ถ้าเขาไม่ฟังคนเหล่านั้นจงไปแจ้งต่อคริสตจักรถ้าเขายังไม่ฟังคริสตจักรอีกก็ให้ถือว่าเขาเป็นเหมือนคนต่างชาติหรือคนเก็บภาษี พระคัมภีร์ตอนนี้เจาะจงพูดถึงว่าเมื่อมีใครคนหนึ่งในคริสตจักรนั้น ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง อาจจะเอาเปรียบ ขโมยเงินคนหรือเข้ามาแกล้งนินทาให้ใครเสียหายหรือว่าเข้ามาในโบสถ์แล้วก็มาทำผิดประเวณี อะไรต่างๆที่เป็นเรื่องรุนแรง แล้วก็มีบางคนนั้นเดือดร้อนหรือได้รับการบาดเจ็บ พระคัมภีร์บอกว่า ให้คนที่ ถูกทำร้าย หรือถูกบาดเจ็บหรือมีปัญหาในใจเนี่ยไปคุยกับคนคนนั้นโดยตรงก่อน สองต่อสอง หมายความว่าพระเจ้าอยากให้เรามีการสื่อสารกันระหว่างพี่น้อง พระเจ้าไม่อยากให้เรื่องเนี่ยมันกระจายออกไป สำหรับ คนมากมายที่จะ มารู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของคนสองคนที่ กำลังมีปัญหากันอยู่ แต่ถ้าสมมติว่าพูดกันไม่รู้เรื่องก็แน่นอนก็จะพาอีกหนึ่งหรือสองคนมาซึ่งผมแนะนำว่าหนึ่งหรือสองคนนั้นควรจะเป็นผู้ที่เกี่ยวข้อง ในสถานการณ์หรือว่าเป็นผู้นำซึ่งมีความเติบโตฝ่ายวิญญาณและมีสิทธิอำนาจเราไม่ควรไปเอาใครก็ตามที่เป็นเด็กฝ่ายวิญญาณหรือเป็นคนภายนอกโบสถ์ภายนอกกลุ่มมาคุยเพราะเรื่องมันจะออกไปข้างนอกนะครับก็ควรจะคุยกันภายในมาปรึกษาหารือกันและถ้ายังไม่ฟังอีกอันนี้ถ้าเป็นเรื่องร้ายแรงเช่นมาที่คริสตจักรแล้วก็ แกล้งคนโกงคนอยู่เรื่อยๆก็แน่นอนอาจจะต้อง ขึ้นไป ถึงระดับคริสตจักรคือไปถึงศิษยาภิบาลอาจารย์แล้วก็ถ้าเขายังไม่กลับใจอีก ก็อาจจะต้องมีการลงวินัยเช่นอาจจะมีการเชิญออกจากคริสตจักรเพราะว่าถือว่าเขาเป็นคนต่างชาติหรือคนเก็บภาษีก็คือว่าเขาไม่ใช่ผู้เชื่อแล้วเพราะเขาไม่ยอมกลับใจจากความบาป พระคัมภีร์ตอนนี้นะครับสอนเราบอกว่า เมื่อเรามีอะไรรู้สึก ไม่ค่อยสบายใจหรือว่า มีปัญหาอะไรกับใครก็ตาม ให้เราสื่อสารกับคนคนนั้นโดยตรง ปัจจุบันนี้ขอบคุณพระเจ้าที่เรามีโทรศัพท์ มี ไลน์ เราสามารถโทรหากันแม้แต่ข้ามประเทศก็ยังได้เลยนะครับถ้าท่านมีอะไรไม่สบายใจให้โทรไปหาคนคนนั้น หรือถ้าดีที่สุดก็คือเจอกันหน้าต่อหน้าจะได้เห็นหน้าเห็นตากันคุยกันแบบไหนล่ะครับ คุยกันตัวต่อตัวด้วยความสุภาพนิ่มนวล นะครับ การสื่อสารนั้นสำคัญมากเลยคือว่า เราต้องทำด้วยความรักด้วยความสุภาพและนิ่มนวลและด้วยความถ่อมใจอย่าลืมนะครับเราเป็นลูกของพระเจ้าผู้สุภาพนิ่มนวลและถ่อมใจ พระเจ้าของเราเป็นผู้ที่อดกลั้นควบคุมตนเองได้ และเราเป็นผู้แทนของพระเจ้า ขณะที่ผมเตรียมคำสอนนี้อยู่นั้นพระเจ้าพูดกับผมอย่างนี้นะบอกว่าพี่น้องทั้งหลายที่เป็นลูกของพระเจ้าและผู้รับใช้พระเจ้า จำไว้นะครับอันนี้เป็น ความคิดที่สำคัญมากในการรับใช้ ท่าน รับใช้พระเจ้า ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเป็นปฏิคมหรือเป็นคนต้อนรับ พี่น้องที่ หน้าตึกคริสตจักรหรือว่าดูแลเด็กหรือว่าทำงานด้านเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์อะไรก็ตาม จำไว้นะครับว่า ท่านนั้นทำเพื่อพระเยซู แล้วก็ทำดีที่สุดเหมือนกับทำต่อพระเยซู และ งานที่ท่านทำนั้นไม่ใช่เรื่องของอาณาจักรของตัวท่านเองแต่ว่าเป็นเรื่องของอาณาจักรของพระเจ้า ดังนั้นอย่าถืออะไรเป็นเรื่องส่วนตัวทั้งนั้นเพราะว่าทุกอย่างที่ท่านทำนั้นเพื่ออาณาจักรของพระเจ้าไม่ใช่บริษัทของท่านเอง ไม่ใช่งานของท่านเองท่านเป็น ผู้ที่พระเจ้า เรียกใช้เป็นทาสของพระเจ้า ทำเพื่อบริษัทของพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ผมไม่เคยถือเลยว่าคริสตจักร New Hope เป็นของผมผมไม่เคยถือเลยว่าการไปวางมือที่ประเทศไทยแล้วก็มีคนถูกไฟพระเจ้าแตะนั้นเป็นงานของคุณหมอ Varun เป็นงานของพระเยซู และเป็นเรื่องของอาณาจักรของพระเจ้าผมเป็นแค่ผู้รับใช้ตัวเล็กๆเท่านั้นเองที่อยู่ในโลกในยุคนี้ ดังนั้นในเมื่อผมทำให้พระเจ้า เพื่ออาณาจักรของพระเจ้าเพื่อบริษัทของพระเจ้า ผมนั้น ไม่ใช่ตัวสำคัญหรือว่าไม่ใช่เป็นพระเอกในเรื่องพระเอกก็คือพระเยซู และผมแค่เป็นผู้รับใช้ ผมก็ต้องเป็นตัวแทนของพระเยซูจริงๆที่เมื่อคนเห็นผมเขาเห็นพระเยซูในชีวิตของผม เมื่อผมเดินไปก็เหมือนกับพระเยซูกำลังเดินมากับผมด้วย การสื่อสารนั้นหลายครั้ง เราอาจจะไปสื่อสารเพราะเรากำลังโกรธหรือว่าเรากำลังไม่พอใจนะครับอาจจะมีคนมา ขัด เรื่องเกี่ยวกับ ผลประโยชน์ของเราหรือว่าทำให้เราเสียใจอะไรอย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นอยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับ เราเป็นลูกของพระเจ้าและเราอยากที่จะเป็นผู้รับใช้ที่เติบโตฝ่ายวิญญาณ และลักษณะของผู้รับใช้ที่เติบโตฝ่ายวิญญาณอย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นผู้ที่ควบคุมตนเองได้การสื่อสารไม่ควรจะตะโกนไม่ควรจะด่าไม่ควรใช้คำหยาบคายนั่นเป็นงานของโลกนี้และงานของเนื้อหนังเป็นวิถีของโลกที่คนด่ากันใช้คำพูด เจ็บแสบ กระแนะกระแหนว่ากล่าวเป็นเรื่องของงานฝ่ายเนื้อหนังเราต้องควบคุมตัวเองถ้าท่านยังโกรธอยู่ผมแนะนำนะครับอย่ารีบสื่อสารอธิษฐานนมัสการพระเจ้าอธิษฐานเป็นภาษาแปลกๆจนกระทั่งความโกรธนั้นมันลดลงจำได้ไหมพระคัมภีร์บอกว่าโกรธก็โกรธได้แต่อย่าให้ข้ามคืนนะครับวันรุ่งขึ้นต้องหายแล้วนะครับเรื่องนี้คือสุภาษิตบทที่ยี่สิบห้าข้อยี่สิบแปดบอกว่าผู้ที่ขาดการควบคุมตนเองก็เหมือนเมืองที่ถูกทำลาย พระคัมภีร์อีกตอนหนึ่งบอกว่าคนที่ควบคุมตนเองไม่ได้ก็เหมือนเมืองที่ถูกทำลายและไม่มีกำแพงโอ้โหพระเจ้าบอกว่า คนที่ควบคุมตัวเองไม่ได้เนี่ย จะมีปัญหาในที่สุดนะครับอาจจะเสียเพื่อนอาจจะเสียตำแหน่งตกงาน หรือว่าไม่ได้เงินเดือนขึ้นหรืออาจจะถูกลงโทษหรืออาจจะถึงขนาดโดนจับเข้าคุกเพราะว่าควบคุมตัวเองไม่ได้คุยกันไปคุยมายกไม้มาตีหัวเขา <laughs> ก็เลยโดนตำรวจจับเข้าคุกไปอย่างนี้เป็นต้นนะครับ มันแย่ยิ่งกว่าเมืองที่ถูกทำลายและเมืองที่ไม่มีกำแพง พระเจ้าใช้คำพูดแรงมากเลยเกี่ยวกับการที่เราไม่รู้จักควบคุมตัวเองในการสื่อสารหรือในการที่เราจะพูดกับคนหรือว่าสื่อสารอะไรกับคนอะไรก็ตามเราต้องควบคุมตัวเองให้ได้ว่าเราจะไม่ใช้เนื้อหนัง เราจะไม่ใช้ความโมโหไม่ใช้ความโกรธไม่ใช้ความอิจฉาริษยาความหมั่นไส้ ความไม่ให้อภัย การควบคุมตัวเองก็คือควบคุมเนื้อหนังความบาปในชีวิตเราทุกคนนั้นมีเนื้อหนังใช่ไหมครับ แล้วบางทีเนื้อหนังมันก็พุ่งขึ้นมา แล้วคราวนี้ถ้าเราปล่อยให้เนื้อหนังมันควบคุมเราคำพูดของเราการสื่อสารหรือการเขียนไปในไลน์ของเราหรืออีเมลอะไรต่างๆมันก็จะรุนแรงและอาจจะเหน็บแนมและว่าเขาอย่างรุนแรงก็ทำให้ความสัมพันธ์สูญเสียไปนั่นไม่ใช่ความรัก ความรักนั้นจะอดทนนานและกระทำคุณให้ไม่พูดในสิ่งที่คนนั้นอาจจะทำให้เขารู้สึกท้อใจได้นะครับในหนังสือสุภาษิตบทที่สิบหกข้อสามสิบสองก็พูดเหมือนกันบอกว่าบุคคลผู้โกรธช้าก็ดีกว่าคนมีกำลังก็คือมีฤทธิเดชมี power มากและบุคคลผู้ปกครองจิตใจตนเองก็ดีกว่าผู้ที่ตีเมืองก็คือรบชนะเมืองเมืองหนึ่งได้นึกดูสิครับเข้าไปตีเมืองเมืองหนึ่งชนะได้เนี่ย ยังสู้คนที่ สามารถที่จะโกรธช้าและมีความอดทนต่อคนอื่น โอ้โหพระเจ้ายกย่อง ยกนิ้วให้กับผู้ที่มีความอดทนนาน โกรธช้า และก็ไม่โมโหแต่ว่าพูดใจเย็นๆด้วยความรักและด้วยความ เมตตาและด้วยพระคุณของพระเจ้าจริงๆ พระเจ้ายกย่องขนาดบอกว่าดีกว่าคนที่เข้าไปตีเมืองได้ ดีกว่าคนที่มีฤทธิเดชมากท่านอาจจะมีฤทธิเดชนะครับวางมือคนหายโรคท่านอาจจะเป็นคนที่มีฤทธิเดชในการสอนพอสอนนี่โอ้โหคนฮือฮากันใหญ่เลยแต่พระเจ้าบอกว่าฤทธิเดชนั้น ก็สู้กับคนที่สามารถควบคุมตัวเองอดทนไม่ได้เห็นไหมครับว่าสำคัญมากในการสื่อสารนั้นเราจะต้องไม่ใช้ความโกรธไม่ใช้ความโมโหไม่ใช้ความไม่พอใจ ในหนังสือโคโลสีบทที่สี่ข้อหกบอกว่าจงให้ถ้อยคำของท่านทั้งหลายประกอบด้วยเมตตาคุณเสมอ ประกอบไปด้วยพระคุณนั่นเอง grace ปรุงด้วยเกลือก็คือใส่คำพูดที่ฟังแล้วมีรสชาติให้มีรสเพื่อท่านจะได้รู้ว่าควรจะตอบแต่ละคนอย่างไร การสื่อสารนั้นเราต้องขอพระเจ้านำเรา เราต้องขอสวมพระวิญญาณบริสุทธิ์สวมพระเยซูลงบนชีวิตของเรา เพื่อเราจะได้สามารถพูดในสิ่งที่ ปรุงด้วยเกลือพูดและมีรสชาติที่คนฟังแล้วเขาเกิดความ กำลังเกิดการหนุนใจและก็ชีวิตเปลี่ยนจริงๆ พี่น้องครับบางทีเราพูดความจริงนะครับเราอยากเห็นคนเปลี่ยน แต่ว่า เราพูดความจริงรุนแรงและไม่ระวังคำพูดแทนที่จะเป็นผลประโยชน์ต่อเขาและเขาจะเปลี่ยนเขาเลยโมโหเลยยิ่งงอนและเลยยิ่งไม่อยากทำในสิ่งที่ถูกต้องใหญ่เลยอันนี้ถ้าพี่น้องคุยกับภรรยาหรือคุยกับสามีคุยกับลูกนะครับอย่าลืมนะครับพูดด้วย พระคุณความเมตตา แล้วก็ใส่เกลือเข้าไปด้วยปรุงให้มีรสอร่อยนะครับพูดอย่างดีๆนะครับใช้คำพูดหวานๆใช้คำพูดที่หนุนใจ ใช้คำพูดที่เสริมสร้าง สำเนียงของเราน้ำเสียงของเรานั้นควรจะเป็น สำเนียงหรือน้ำเสียงที่หนุนใจ ให้คนนั้นได้กลับใจหรือคนนั้นได้เริ่มตั้งต้นชีวิตใหม่สื่อสารกันดีๆ แล้วก็ฟัง พระคัมภีร์บอกว่าจงช้าในการพูดและจงเร็วในการฟังเราต้องเป็นนักฟังที่ดีด้วยนะครับ เพราะว่า พอเราฟังเราจะได้เข้าใจอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับไม่ใช่พูดอยู่ฝั่งเดียวเราต้องฟังอีกฝั่งหนึ่งด้วย เพื่อเราจะได้สื่อสารได้ถูกต้อง ในหนังสือสองทิโมธีบทที่สองข้อยี่สิบสองถึงข้อยี่สิบหกบอกว่า เพราะฉะนั้นท่านจงหลีกหนีจากตัณหาของคนหนุ่ม และจงมุ่งมั่นในความชอบธรรม ในความเชื่อ ในความรัก และสันติสุขร่วมกับพวกที่ออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยใจบริสุทธิ์แหมผมชอบตอนนี้มากเลยอย่ายุ่งเกี่ยวกับการทุ่มเถียงที่โง่เขลา และไม่เป็นสาระ ท่านก็รู้ว่าสิ่งเหล่านั้นทำให้เกิดการทะเลาะกัน ส่วนผู้รับใช้ขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะต้องเป็นคนที่ ไม่ชอบทะเลาะ แต่ต้องมีใจเมตตาต่อทุกคนเป็นอาจารย์ที่เหมาะสมคือสอนได้และมีความอดทน แก้ไขความคิดเห็นของฝ่ายตรงข้ามด้วยความสุภาพอ่อนน้อม เพราะพระเจ้าอาจโปรดให้พวกเขากลับใจมาถึงความรู้ในความจริงและหลุดพ้นจากบ่วงของมาร ผู้ซึ่งดักจับพวกเขาไว้ทำตามความประสงค์ของมัน พี่น้องครับ เห็นไหมครับโอ้โหพระคัมภีร์ตอนนี้นี่ยอดเยี่ยมจริงๆนะสองทิโมธีบทที่สองข้อยี่สิบสอง ยี่สิบหกบอกว่า ในการเป็นผู้รับใช้พระเจ้าของเรานั้น เราจะต้องตั้งใจเอาจริงเอาจังนะครับ แสวงหาอะไร แสวงหาที่เราอยากจะเป็นคนที่ดำเนินชีวิตที่ชอบธรรม นะครับไม่มีเล่ห์กระเท่ ไม่ตุกติก ไม่โกงตรงไปตรงมานะครับ เราต้องดำเนินชีวิตที่ชอบธรรม ไม่พูดโกหก ไม่สร้างเรื่องขึ้นมานะครับทำให้คนอื่น เสียหายหรือเข้าใจผิด เราจะต้องเป็นคนที่แสวงหาอยากที่จะดำเนินชีวิตด้วยความรัก ดำเนินชีวิตที่ควบคุมตัวเองได้นะครับถ่อมใจอยู่ตลอดเวลานะครับมีหัวใจที่บริสุทธิ์ ถามตัวเองอยู่เรื่อยๆสิครับว่าที่ท่านทำสิ่งต่างๆเนี่ย ท่านทำเพราะมีท่าทีหรือแรงจูงใจ ที่ไม่บริสุทธิ์หรือเปล่า เช่นอยากจะได้เงิน จากคนอื่นหรือเปล่าทำปากหวานเพราะอยากได้เงินหรือว่าท่านอยากทำเพื่อจะได้สร้างอาณาจักรของตัวเองให้คนนับหน้าถือตาเราหรือว่าทำไปเพื่อที่จะ ได้ตำแหน่งในคริสตจักร หรือว่าทำไปเพื่อจะได้ มีคนมาทำธุรกิจการงานด้วยกับเรา อะไรอย่างนี้เป็นต้นเราต้องถามว่าใจเราทำด้วยความบริสุทธิ์ใจหรือเปล่านะครับ และก็หลีกเลี่ยงการทะเลาะวิวาทอย่างโง่เขลาเถียงกันด่ากัน ไม่ควรมีสิ่งเหล่านี้ในคริสตจักรของพระเจ้า เพราะเราเป็นคนฝ่ายพระวิญญาณจริงไหมครับไม่มีการเถียงกันแบบโง่เขลาเรื่องไร้สาระอย่าพูดดีกว่าปิดปากเดินหนีไปดีกว่านะครับ และในการเถียงกันเหล่านั้นก็จะทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทกันในโบสถ์แบ่งก๊กแบ่งพวกพวกเธอพวกฉัน สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้าผู้รับใช้ของพระเจ้าขอไม่ยุ่งเกี่ยวกับการทะเลาะวิวาท บางทีมีคนอีเมลมาหาผม แล้วก็พยายามที่จะถามคำถามมาทะเลาะกับผมผมไม่ตอบเพราะผมไม่ขอร่วมมือร่วมในการทะเลาะกับใครทั้งนั้นนะครับถ้าเขา อยากที่จะมาหาเรื่องผมผมขอไม่ยุ่งเกี่ยวบางทีผมไปอ่านนะครับใน YouTube มีคนเขียนเข้ามา พูดจารุนแรงมากหาเรื่อง จะทะเลาะกับผมพูดง่ายๆนะครับผมไม่ตอบเลยผมเฉยๆเพราะผมเป็นผู้รับใช้ผมขอไม่ทะเลาะกับใครทั้งนั้น ทุกคนก็ต้องรับผิดชอบต่อการตัดสินใจของตัวเองเขาจะเชื่ออะไรเขาจะทำอะไรในชีวิตเรามีหน้าที่คือรักให้ความจริงและอธิษฐานเผื่อ พระคัมภีร์บอกว่า ให้เรา มีการสื่อสารกันด้วยความถ่อมใจและด้วยความอดทน เราต้องถ่อมใจเข้าหากัน เราอย่ามาหาพี่น้องด้วยความเย่อหยิ่งจองหองว่านี่ฉันเป็นถึงศิษยาภิบาล ฉันทำงานมากในโบสถ์นี้ฉันนั่งที่เก้าอี้ในโบสถ์นี้มาแล้วสามสิบปีเธอเพิ่งมาโบสถ์เธอเพิ่งมานั่งในเก้าอี้ในโบสถ์ได้แค่สามวัน สามอาทิตย์ ฉันใหญ่กว่าเธอสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องฝ่ายเนื้อหนังความเย่อหยิ่งจองหองฉันมีตำแหน่งอะไรฉันมาที่นี่นานกว่าฉันสนิทกับสบมากกว่าเธออะไรพวกนี้นะครับขอร้องเลยนะครับไม่มี สิ่งเหล่านี้ในคริสตจักรของพระเจ้าและการรับใช้ของเราให้เราถ่อมใจ รู้ว่าทุกอย่างที่ดีที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานั้นมาจากองค์พระเยซูคริสต์มาจากพระคุณของพระเจ้าจริงๆนะครับและเมื่อเราสื่อสารอย่างถูกต้อง ผู้ที่ฟังเราก็อาจจะกลับใจ และเลิกทำสิ่งที่ผิด ซึ่งจะนำความหายนะมาสู่ตัวเองความหายนะนี่อาจจะเป็นว่าเสียเงินเสียทองเสียเพื่อน เสีย งาน หรือว่าอาจจะไปเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเป็นโรคอะไรต่างๆบางทีเราอาจจะเตือนคนบางเรื่องถ้าเขาไม่เลิกเขาอาจจะเจ็บป่วยได้หรือเราจะเตือนคนบางเรื่องถ้าเขาไม่เลิกเขาอาจจะตายได้หรือบางคนอาจจะเสียเพื่อนเลย คนไม่อยากคบด้วยเราก็ไปเตือนเขาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ พี่น้องครับ ผมอยากจะหนุนใจจริงๆ ต่อไปนี้เราตัดสินใจดีไหม เรามีอะไร กับใคร มีความเห็นไม่ตรงกันหรือว่ามีอะไรไม่สบายใจ เราไปคุยกันตัวต่อตัวดีไหมครับ ด้วยความอ่อนสุภาพ ด้วยความถ่อมใจ ด้วยพระคุณ ด้วยความนิ่มนวล และ ด้วยความเห็นอกเห็นใจคนอื่น คุยกันดีๆอย่าทะเลาะกันควบคุมเนื้อหนังของตัวเองนะครับและถ้าพูดกันไม่เข้าใจจริงๆ ก็อาจจะเชิญผู้นำอีกคนหนึ่งมาแล้วมาคุยกันซิว่าเอ๊ะ มันเป็นยังไงพระคัมภีร์ว่ายังไงอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ผมอยากเห็นการสื่อสารเกิดขึ้นมากๆใน บ้านของพระเจ้าและในครอบครัวของท่านนะครับ ลักษณะอันหนึ่งของคนไทยเป็นอย่างนี้ก็คือว่าคนไทยเรานี่นะครับ บางทีมีอะไรไม่สบายใจแล้วก็เก็บไว้ในใจ แล้วก็ไม่พูดออกมาตรงๆแล้วก็ก็ไป ออกอาการต่างๆนานา ค้อนบ้าง ทำท่าหมั่นไส้บ้าง ไม่อยากเดินใกล้บ้างเขาเดินมาแล้วก็เดินหนีไป หรือว่า ทำหน้าทำตาไม่พอใจ หรืออาจจะไปบอกเพื่อนอย่าไปคบกับเขานะคนนั้นไม่ดีไปนินทา สิ่งเหล่านี้นะครับเกิดในสังคมไทยเยอะมาก ไม่มีการคุยกันตรงไปตรงมา แล้วก็ทำให้เกิด ความเจ็บช้ำกัน บางทีถ้าไปคุยกันตรงๆอาจจะเกิดการเยียวยารักษา และ คืนดีกันได้ง่ายกว่าการที่ไม่คุยกันตรงๆไปตรงมานะครับแล้วก็คุยกัน อย่างเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นผู้เติบโตฝ่ายวิญญาณนะครับ เราต้องเอา ลักษณะของพระเยซูมาอยู่ในชีวิตคริสตจักรของพระเจ้าการรับใช้ของท่าน ต้องเป็นแบบสวรรค์ ไม่ได้เป็นแบบวัฒนธรรมของโลกนี้ที่ไม่ถูกต้องดีไหมครับเราเปลี่ยนชีวิตนะครับต่อไปนี้ ให้เรามีชีวิตแบบ ถ่อมใจ คุยกับพี่น้องสื่อสารกันดีๆ อย่าขึ้นเสียงอย่าตะโกนอย่าด่าพูดกันดีๆอย่าทุบโต๊ะ อย่าตวาด นะครับ อย่าเอาเขาไปนินทาอย่าทำให้เขาเสียหายอะไรอย่างนี้เป็นต้นคุยกันอย่างตรงไปตรงมา แล้วก็ ให้เห็น สิ่งดีเกิดขึ้นในคริสตจักรและในชุมชนของพระเจ้าจริงๆนะครับอยากหนุนใจพี่น้องให้เป็นผู้รับใช้แบบนั้นนะครับ ขอบคุณมากครับที่ใช้เวลา ฟังคำสอนนี้ผมเชื่อว่าคำสอนนี้เป็นประโยชน์กับพี่น้องอยากให้พี่น้องฟังหลายๆรอบนะครับจะได้เตือนใจอยู่เรื่อยๆ และเอาคำสอนไปปฏิบัตินะครับบางทีเราไม่เปลี่ยนในครั้งเดียวเราต้องฟังแล้วฟังอีกให้พระคำของพระเจ้า เข้าไปในหัวใจเราซ้ำแล้วซ้ำอีกจนกลายเป็นชีวิตของเรานะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับขอพระเจ้าใช้พี่น้องมากๆและขอพระเจ้าอวยพร ครอบครัว ญาติแล้วก็คู่ครองและลูกๆอวยพรคริสตจักรของพี่น้อง ขอพระเจ้ายกพี่น้องขึ้นเป็นหัวไม่เป็นหางและมีพระคุณในชีวิตมากมาย ขอการทรงสถิตของพระเจ้าอยู่กับพี่น้อง ขอให้พระสิริของพระองค์ อยู่หน้าและหลังพี่น้องและแสงสว่างของสวรรค์ฉายออกมาจากชีวิตของพี่น้องมากขึ้นมากขึ้นทุกๆวันทุกๆเดือนทุกๆปีนะครับ ขอบคุณมากครับ ผมกับอาจารย์ดารักพี่น้องและพระเจ้ารักพี่น้องมากครับ แล้วพบกันในคำสอนตอนต่อไปนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับขอบคุณมากนะครับที่ฟังคำสอนนี้จนจบนะครับ พระเจ้ารักพี่น้องนะครับผมอธิษฐานขอพระเจ้าโปรดประทานพระคุณความเมตตาความรักสติปัญญาความโปรดปรานให้แก่พี่น้องนะครับที่พี่น้องจะสูงขึ้นสูงขึ้นและเป็นเหมือนนกอินทรีที่จะเกิดผลในชีวิตและเป็นพระพรแก่คนมากมายจำ พระคัมภีร์บอกได้ไหมครับพระองค์สัญญาในหนังสือฟีลิปปีบทที่สี่ข้อสิบสามบอกว่าข้าพเจ้าเผชิญทุกอย่างได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้าผมเชื่อว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เจิมท่านผ่านคำสอนนี้และจะประทานกำลังให้แก่ท่านที่จะเผชิญทุกอย่างในชีวิตและพี่น้องจะเป็นผู้มีชัย ตลอดชีวิตของพี่น้องและถวายเกียรติแด่พระเจ้านะครับผมและอาจารย์ดารักพี่น้องและอยากเห็นพี่น้องเจริญรุ่งเรืองเติบโตและเกิดผลเป็นพระพรแก่คนมากมายขอบคุณครับแล้วเราพบกันในคำสอนครั้งต่อไปครับ